อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้เราจะทำ creamy asparagus นะคะ หรือหน่อไม้ฝรั่งอบชีสนะคะ ส่วนประกอบก็มีหน่อไม้ฝรั่งประมาณ 400 กรัมถึง 500 กรัม มีเนย มีปาร์เมซอง มีนมสด แล้วก็มี mozzarella cheese และมีแป้งอเนกประสงค์และครีมนะคะ เกลือพริกไทยด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็จะหักตรงโคนนะคะ ที่ไม่สามารถกินได้เพราะมันแข็ง ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราหักโคนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปอกเอาผิวของหน่อไม้ฝรั่งออกนะคะ ท่านผู้ชมสามารถดูสูตรได้ใต้คำบรรยายนะคะ หน่อไม้ฝรั่งอบชีสนี่เราสามารถรับประทานกับสเต็กหรือ cutlet นะคะ หรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ เมื่อเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดนะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหน่อไม้ฝรั่งของเราใส่ถาดสำหรับจะอบนะคะ นี่เราจะมาเตรียมทำเบชาเมลนะคะ เนยประมาณ 20 กรัมค่ะต่อจากนี้ก็ตามด้วยครีมสดนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตามด้วยพริกไทย ใส่ปลาหมึกซองนะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แล้วน้ำซอสของเราก็ข้นนะคะ เราก็พักไว้ได้ค่ะ หยุดไฟได้ค่ะ ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปบนหน่อไม้ฝรั่งค่ะ การอบของเรานะคะ ทาเนยไว้ก่อน ก่อนที่จะใส่หน่อไม้ฝรั่ง ก็จะโรยด้วยพริกไทยหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปาร์เมซองโรยหน้าค่ะ เราจะอบไฟ 200 องศาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ จนกว่าหน้าชีสของเราจะเหลืองสวยงามนะคะ เรามาชิมกันนะคะ